สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นกล้วย
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนแม่แก้วเด้อค่ะ ตามมาเลย พาพี่น้องไปเบิ่งแหน่ ตัวใดคะ ก็จะมีป่ากล้วยเนาะ ป่ากล้วย แล้วก็สิมีแม่แก้วลาวปลูกอีหยังนี่
แล้วก็
โอ้ นี่ ได้บักพร้าวเนาะ บักพร้าวไปปลูกนำ โอ้ ได้พร้าวหน่วยใหญ่เด้อ
บักพร้าวหยังเนี่ย อันนี้
บักพร้าวยักษ์ บักพร้าวยักษ์ บักพร้าวกะทิ
นี่แหม
พร้าวกะทิ โอ้ นี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่สวนผสมผสาน สวนเกษตรอินทรีย์ของแม่แก้วเด้อค่ะ ปลอดสารพิษเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบักอื้อเด้อค่ะ บักอื้อ ข้าวโพด บักแตงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ พามาเบิ่งสวนแม่แก้วเด้อค่ะ ข้างบนก็จะเป็นนี่วิวธรรมชาติ ข้างบนก็จะเป็นป่ากล้วยเด้อค่ะ ทั้งหมดเลยพุ้น เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ นู่น ธรรมชาติล้วนเด้อค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่สวนของแม่แก้ว สายอาย่างมา
ก็ข้าวโพด
โอ้ ครับช้า
เขาอันนั้น
มา เดินมา โอเค อู้ นี่เด้อค่ะ พี่น้อง พามาเบิ่งสวนแม่แก้วเด้อค่ะ นี่
ไป พอแล้วไป
ต้นข้าวโพดแล้วก็ต้นบักอื้อ
ต้นบัก
ข้าวโพดแล้วก็บักอื้อเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ข้างบนก็จะเป็นกล้วยเด้อค่ะ แซมกล้วยเด้อค่ะ พามาเที่ยวนาเด้อค่ะ เด้อ พามาเบิ่งสวนเกษตรอินทรีย์ของแม่แก้วเด้อค่ะ
อันนี้อิหยังอะ
บักบวบจ้ะ บักบวบ นี่บักบวบเก็บไปกินดิ
อันนี้อิหยังอะ
บักบวบ
นี่
บวบ
บ่แม่นนี่
เออ เครือบักบวบ นี่สองฝั่งทางก็จะเป็นกล้วยทั้งหมดเด้อค่ะ นี่เป็นไฮ่นาสวนเกษตรของแม่แก้ว
แม่จ๋า อันนี้ไปกินบ่
มา มาเร็ว มา มาเดินมาต่อเร็ว มาค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อู้ย เบิ่งเขียวงาม พุ้นเบิ่ง ป่ากล้วยเด้อค่ะ พุ้นกล้วย หน่วยกล้วยพุ้น สวนเกษตรอินทรีย์เด้อค่ะพี่น้อง
ของบักเขือเด้อ
กล้วย มา ย่างมา มา นี่กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆ นี่ตรงนี้มา โอ้ย มาสวนนี่ นี่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์เด้อค่ะ ปลอดสารพิษ ต้นนี้ต้นหยังคะ นี่ต้นหยังนี่
ต้นกล้วย
นี่ต้นหยัง
ต้นบักพริก
ต้นหยังคะ
ต้นบักพริก
โอ้ ต้นพริกบ่คะ น้องมิมี่เคยกินบ่บักพริกอันนี้
เคยกิน
เผ็ดบ่
เผ็ด
โอ้ย บักพริกเผ็ดเด้อค่ะนี่ เกษตรอินทรีย์เด้อค่ะ
ใครเผ็ดเนี่ยก็ไปหากิน
ไผเผ็ดแฮงก็ไปกินน้ำเด้อค่ะ ตัวนี้บักพริกเด้อค่ะ พริก เออ บักพริก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักอื้อกับข้าวโพดคือกัน นี่
เก็บไปกินอยู่เฮือน
ค่ะ เก็บไป มา มา อย่าเก็บหลาย มาเบิ่ง มาเบิ่ง พาท่านผู้ชมมาเบิ่งป่า มา พาท่านผู้ชมไปเบิ่งป่ามันแก้วนะผุ้นเร็ว นี่เด้อค่ะ นี่ ต้นกล้วยงามแฮงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ย สวยงาม ต้นกล้วย ป่ากล้วยงามแฮง นี่กล้วย ข้างล่างก็จะปลูกข้าวโพด โอ้ นี่ มา
แม่แก้ว
มาเร็ว มิ้นมาเร็ว
แม่ หนูขอเก็บบักอันนั้นแน่เด้อ บักพริก เก็บเอาเลย
ผุ้น ตรงนี้เป็นอีหยังนั่น ผุ้น ผุ้น เขียวๆ ผุ้น ย่างไปเบิ่ง เบิ่งผุ้น นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เขียวๆ กำลังงามเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นมันแก้วเด้อค่ะ สวนผสมผสานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปลูกในอันนำกันนี่ล่ะ รวมๆ กัน พอได้ให้ลูกให้หลานกิน อู้ เข้าได้นำเลยค่ะ นี่ โอ้ นั่งได้นำ สวยๆ เลยบ่ลูก โอ้ย นี่สวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พุ้นนะ พุ้น ใหญ่แฮง พุ้น กำลังงาม
มีแตงเลยค่ะ
เออ
มีแตง
บ่แม่น เขาเอิ้นมันแก้ว มันแก้ว
มันแก้วก็สิ
นี่ นี่ ตรงนี้ อุ้ย วิวสวยแฮงเลยค่ะพี่น้องเด้อ นี่เป็นป่าเนาะ นี่ป่ามันแก้วกับข้าวโพดเนาะ กับบักอือ
เดี๋ยวพามาดู
อ๋อ ตัวนี้เฮ็ดหยังคะ
อ๋อ
อ๋อ นี่ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไดเด้อค่ะ ไดหดน้ำ ไดหดน้ำนี่ ที่ไปซื้อมาใหม่นะคะ กำลังไปซื้อมาใหม่ กำลังมาประกอบด้วยค่ะนี่ ใหม่ๆ 2,980 บาท น้องมิ้นน้องไม้พามาเบิ่ง นั่งลง นั่งลง
แม่หนูอยากเฮ็ด
โอ้ย ไปทำเฮ็ดได้จังใด เฮ็ดบ่เป็นดอก
เฮ็ดเป็น
นี่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ อันใหม่เด้อค่ะเด้อ โอเค นี่
เลื่อยมาให้แล้ว
เลื่อยไปแล้ว หนูก็ขอเฮ็ดก็บ่ให้เฮ็ดติ หาเอาเอง
พาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่ หัวหน้าเพิ่นกำลังสอน
นี่เด้อ มันทางไหนเนี่ย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย อันนี้ก็ติดไปก่อน ตรงนี้มันก็ติดเป็นมา นี่ ตรงนี้เด้อ เอาไป ที่มันจะตายไปเลย ยังไม่ก่อนนั่น
นี่เด้อค่ะ ช่างเพิ่นกำลังประกอบนะ ช่างคือไผ ช่างคือไผ น้องมิ้นคือไผ
ช่างก็คือป๊าป๊า
ป๊าป๊าเป็นคนซ่อมนะคะ ป๊าซ่อมเกษตร นี่เด้อค่ะพี่น้อง พามาเบิ่ง เฮ็ดแบบ โอ้ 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 ระวัง ถอยออกก่อน ระวังมือ ถอยก่อน น้องมิ้นถอยก่อนลูก
มา
ถอยมานั่ง มานั่งเหมือนเดิม ป๊าจะทำงาน
แม่ ไฟแช็กก็มี
โอ้ย อย่าไปแหย่ใส่
ไฟแช็ก
นี่เด้อค่ะ นี่บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้องมิ้นหันมาเบิ่งดู นี่บรรยากาศ พามาชมท้องทุ่งนาบ่คะ ไฟแช็ก เอามาทำ เอามาซ่อมปรับ ซ่อมไดนะคะ นี่น้องมิ้นเบิ่งอยู่ ลุกขึ้นก่อนนี่ นั่งลง หันหน้ามาทางผู้ชมเลย เอาไปนั่งนำเขาเถอะ อย่าไปเล่นเด้อ มันจุดเด้นั่น เอาให้ป๊าป๊านั่น นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อ
เอาจุดอันนั้น
ป๊าป๊ากำลังจะ
คือตรงจุดน่ะ
ไม่ถอยทำแบบไม่ ป๊าป๊ากำลังสิจุด นี่ บรรยากาศเด้อพี่น้อง
เจอขยะเด้อพี่น้อง
สิลนควัน ลนท่อแป๊บ
โอ้ ขอลองอย่างนี้
โอ้โห ไฟลุกขึ้น
โอ้
ไฟลุกขึ้น
รอบ ป๊าป๊า หนูว่ามันจะระเบิดแล้ว เอาไฟแช็กมายังอ่ะ
เป็นการสุบข้อต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ใช้วิธีการเดิมสมัยเก่า สมัยแต่เก่าแต่กี้ แต่โบราณโบราณเด้อ แต่พ่อแต่แม่ นี่เพิ่นเฮ็ดประหยัดข้อต่อ ประหยัดข้อต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาไฟแช็กมา โยนมา โยนมา
นั่น นั่น สุบได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เทกาวพอไหม
เอาไป นี่ นี่ โอ้ ชูสองนิ้วหน่อยไหม โอ้ เก่งจังเลย เยี่ยม โอ้โห เยี่ยมเลย คิมมี่ฮาร์ทด้วย โอ้ น่ะ ไปเบิ่งกันต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซ่อมไดค่ะ นี่ โอ้โห นี่
ติดเจอขยะ
โอ้ย ไปจุดจังได๋ไฟสิไหม้
เอา ป๊าป๊าก็จุดได้
ป๊าป๊าจุดบ่แฮง จุดบ่หลาย อ่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ด กำลังซ่อม อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่ป๊า ต่อใหม่บ่
ต่อใหม่
ตัวนี้ต่อใหม่เด้อค่ะ เครื่องเก่ามันเพ ก็เลยมาต่อใหม่ นี่ทากาวเข้าไป ซุบให้แน่น นี่ โอ้ แบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้ที่ลนไฟ ลนไฟเฮ็ดหยังล่ะ สิบ่ต้องเปลืองข้อต่อบ่
ครับ
อ๋อ ถ้าลนไฟแบบเมื่อกี้อะ คือว่าสิบ่ต้องเปลืองข้อต่อเด้อค่ะ สามารถเฮ็ด
ข้อต่อรถครับ
ข้อต่อรถ ใส่วิธีเก่า วิธีแบบสมัยเก่า ลนไฟเอานะคะ ประหยัดต้นทุนนิดนึง นี่ ช่างมันกำลังเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ถ้าแม่นเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องจ้างเพิ่นเด้อค่ะนี่ ต้องจ้างเพิ่นมา แต่ว่าตัวนี้พอดีเพิ่น ช่างเพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ เพิ่นเคยเฮ็ด เฮาก็บ่ต้องจ้าง เฮาก็ซื้อแต่เครื่องไม้เครื่องมือมา ซื้ออุปกรณ์ ซื้อกาว ซื้อไอ้เลื่อย ซื้ออันไอ้ไดร์นะคะ มาให้เพิ่นต่อให้ นี่ล่ะค่ะ ก็นี่ล่ะที่เพิ่นใส่นำอันนี้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ ใส่นำสวนเกษตรเพิ่นนี่ล่ะ สวนอินทรีย์เพิ่นนี่ล่ะ สวนอินทรีย์ก็ปลูกกล้วย ปลูกบักอึ ปลูกหยัง ปลูกปลอดสารพิษเด้อค่ะพี่น้อง พอได้กิน พอได้กิน เหลือกินก็ขาย นี่ นี่ แล้วแล้วบ่คะ
เอาแล้วมาเลย
อ๋อ แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ยายจะเปิดน้ำแล้วบ่ ใช่ล่ะ เมื่อแล้วบ่
นี่เด้
ยัง นี่นะคะ นี่ อ๋อ โอเค นี่ค่ะ น้องมิ้น น้องไม้ อ่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน นี่ ถอยก่อน ป๊าป๊าจะเปิดน้ำแล้วนั่น เปิดแล้วเด้อค่ะ เปิดน้ำแล้ว พุ้นเด้อ นี่เด้อค่ะ โอ้ย โอ้ย มันไหม้เจ้าของ โอ้
บ่ไหม้ เลื่อยมาเลื่อย เลื่อยของป๊าป๊า แม่เลื่อย
บ่รู้แล้ว เอาไว้ใส่
มานี่ เลื่อย
เอาเก็บมา อ่ะ ถอย ถอย
ถอย ถอย ถอย
ได้แล้ว เสียบลองเบิ่งบ่ โอ้ย น้องมิ้นจะเฮ็ดหยัง อ่ะ ลองเบิ่งบ่ มันถืกน้องติลูก อย่าเฮ็ด มิ้น นี่เด้อค่ะ ป๊ากำลังมัดสาย สายน้ำขึ้นนะคะ สายน้ำขึ้นที่ว่ามันเสียบกับไอ้ข้างล่างพู้น ข้างล่างไอ้ตรงอันนี้พู้น สายน้ำขึ้นมา เขาเอิ้นสายหยังป๊า อันนั้น น้ำตัวนั้น
ท่อดูด
เออ สายท่อดูดกำลังมัดใส่เครื่องเนาะค่ะ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งว่าน้ำมันออกแฮงบ่ เสร็จแล้วสิลองเครื่องให้เบิ่ง นี่ บรรยากาศสดๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ เลย ซื้อเครื่องมาใหม่ ป๊าเพิ่นซ่อมเป็นอยู่ เพิ่นก็มาเฮ็ด อันนี้ไว้หดผักนี่แหละค่ะ ผักบักอึ มันแก้ว แล้วก็กล้วยเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้าหดผัก ปลูกไว้ถ้ากินนี่แหละค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน เหลือกินก็ได้ขาย พอได้กิน พอได้หยัง พอได้กิน พอได้เก็บกิน พอได้บ่ได้ซื้อเขา
แม่ หนูเก็บบักพริกมาแล้ว
เอาใส่ถุงก็ได้อ่ะ
ถุงอันไหน
อ่ะ เก็บใส่ถุง นี่เด้อค่ะ ช่างมันกำลังเฮ็ด ป๊าป๊ากำลังเฮ็ด น้องมิ้นเฮ็ดหยังอะลูก น้องมิ้นเฮ็ดหยังอะ
อันน่ะ
อันใด
จุดอันนั้นแล้วก็เอาออกเลย
จุดหยัง อย่าไปเล่นไฟแช็กเด้อ มันลวกมือ
โอ้ย ไม่ได้
อ้าว ไฟมันคือลุกขึ้นมาจั่งซั้นล่ะ มันคือลุกไกลแท้ ออกมาเถอะ ไฟมันคือลุกขึ้นไกล ใส่น้องไม้มายิ้มเบิ่ง ยิ้มเบิ่ง เอ้ย ยิ้ม <laughs> หน้าดำ โอ้ย ไปเก็บบักพริกมา อ่ะ ไปเก็บมาอีกจ้ะ ไปเก็บอีกไป เก็บมาอีกไป นี่ ป๊าป๊ากำลังจะเติมน้ำเด้อค่ะ เติมน้ำเพื่อให้มันดูดขึ้นบ่ป๊า ฮะ
มันเต็มตัวเนาะ
เนี่ยมันเต็มมันจะสิดูดขึ้นนะ นี่เด้อค่ะ กำลังเติมน้ำเด้อ เติมน้ำให้มันเต็มสาย บัดนี้เฮาเสียบปลั๊กมันก็สิขึ้น นี่กำลังเติมน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศหัวค่ำเด้อค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่อยู่นำธรรมชาติ อากาศดีเด้อค่ะ อากาศสุดบริสุทธิ์เด้อค่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดเองอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่ หนูให้อาหารมันแม่หนู
อ๋อ นี่ถุงบักพริกเด้อค่ะ น้องใหม่เพิ่นไปเก็บมา อ๋อ นี่ถุงบักพริกเพิ่น จ้า ถุงบักพริก
นี่เด้อ ตั้งแต่แล้ว
เอาไปเก็บพุ้น ไปเก็บบักพริกไปไว้ไปตำบักหุ่งเด้อ
โอ้ย มันจะเยอะ
ฮะ
มันจะเยอะ
เอาเยอะก็เอาไว้ไปไว้ถ้ากินอยู่บ้านเฮาตั๊ว ไปเร็ว ไปตำป่นปลาทูนะ
มันเยอะจังคือ
ตำป่นปลาทูบ่มื้อแลง หึ ตำป่นปลาทูให้กินข้าวแหน่เด้อ
มันจะเบิ่ง มันจะไป
โอเค โอเค นี่เด้อจ้า อู้ พี่น้อง นี่น้ำแรงดีเลย นี่น้ำแรงดีเลยจ้าพี่น้อง นี่ น้ำออก ออกแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้ผล ได้ผล นี่แฮงดีเลยจ้ะ นี่ เอาไว้หัวสวนเกษตรนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ น้ำแฮงดีเลย นี่ น้องใหม่หันมาเบิ่งดูลูก นี่ สำหรับคลิปนี้ ปีใหม่ สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย